สสวัสดีครับ อยู่กับผมฟาร์มจ่านกโคราชนะครับ
ผม นี่เรามาอยู่ที่ฟาร์มจ่านกเหมือนเช่นเคยนะครับ พอดีวันนี้จะมาแนะนำการ ผสมพันธุ์ปลากัดนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำเลยนะครับ การผสมพันธุ์ปลากัดมันไม่ใช่เรื่องยากครับ เพียงแต่ว่าเราก็ หนึ่งแหละเราต้องมี พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ แล้วก็ภาชนะที่จะใช้ผสมอย่างของผมเนี่ยจะเป็น กระมังกับถังนะครับ ที่เตรียมไว้ครับ พอดี มันเหลือครับ แตกๆพังๆก็ใช้ได้ครับ มันไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ เราเอาน้ำมาใส่กันเลยครับ หลังเราจากที่เราเติมน้ำเข้าไปแล้วนะครับ ให้วัดนะครับ ให้วัดให้อยู่ที่ประมาณประมาณ ข้อนิ้วมือนะครับ ปลานี้ก็ใช้ได้นะครับ สามข้อนิ้วถึงสี่ข้อนิ้วหมูไม่เกินนี้นะครับ กัดลูกปลาจมน้ำครับ หลังจากใส่น้ำไปแล้วก็ ใบหูกวางพอดีใบหูกวาง หลังบ้านผมมีใบหูกวางอยู่นะครับ มีใบหูกวางอยู่แล้วก็เอาไปล้างทำความสะอาดให้ แล้วก็ไปตากให้แห้ง แล้วก็มาใส่ นะครับ ใส่ไปเลยครับ ใส่ไปเลย มีอะไรก็ใส่เข้าไปครับ ใบหูกวาง ใบกล้วย ใบตองแห้งครับ ใส่ได้หมดนะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปครับ เราต้องเตรียมวัชพืชนะครับ แต่พอดี ที่บ้านผมไม่มีอย่างอื่นครับ นอกจากผักบุ้งครับ เดี๋ยวไปเอาผักบุ้งมาใส่กันเลยครับ หลังจากที่เราไปเตรียมผักบุ้งมาแล้วนะครับ เราก็ใส่ลงไปเลย พอดีเมื่อก่อนผมก็ไม่มีผักบุ้ง ผมก็ใช้ จอกนะครับ ดอกจอกแล้วก็ ผักตบ นะครับ หรือ ผักตบชวาครับนะครับ พวกนี้ครับใช้ได้หมดครับ แล้วแต่ครับ แล้วแต่หาง่ายหายากครับ แล้วแต่บ้านของใครมีใส่ลงไปเลยครับ พืชนะครับ บางคนก็ใช้สาหร่ายนะครับ แต่ผมไม่มีครับ เพราะเมื่อก่อนผมเลี้ยงกุ้ง ผมมีสาหร่าย ผมก็ใช้สาหร่าย แต่นี้ พอดีกุ้งอยู่อีกบ้านหลังหนึ่งครับ ไม่ได้มาใส่นะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ลงไปเยอะๆเลยครับ ลูกปลาจะได้มีที่เกาะครับ แล้วก็ พ่อปลาแม่ปลาจะได้มีที่ซ่อนครับ ใส่ไปเยอะเลย เยอะพอสมควรนะครับ ผมก็ใส่ไปเยอะพอสมควรพอแล้วผมก็ เดี๋ยวผมก็ใส่ในตู้ ทิ้งไว้ครับ พอดี ผสมปลาแบบผมเนี่ยผสมแบบบ้านๆครับ สไตล์สไตล์บ้านๆฟาร์มจ่านกครับ อ่าแล้วทีนี้เราก็ หลังจากที่เราเตรียม ไว้แล้วครับ เราก็ ปล่อยพ่อปลาลงไปเลยครับ ปล่อยพ่อปลาทิ้งไว้ครับ แล้วเราก็ค่อยมาปล่อยตัวเมียตอน หกโมงเย็น ห้าโมงเย็นครับ แต่ผมไม่เทียบปลาครับผมผมไม่เทียบนะครับพอดีผมขุนตัวเมียจน ตัวเมียบางตัวพร้อมนะครับ อย่างเงี้ยครับ แต่วันนี้ผมจะมาทำปลากัดป่านะครับ แต่ว่าสายเซนซีทำไปแล้วนะครับ มีลูกบ้างแล้วครับไม่เลยไม่ได้ทำครับ วันนี้จะมาทำปลากัดป่านะครับสองกะละมังเลยนะครับสองอ่างนะครับ ตัวนี้ผมว่าผมจะใช้ตัวผู้ตัวนี้นะครับ พ่อพันธุ์ครับ ผมว่าผมจะใช้ตัวผู้ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ รอบนี้ครับ จะใช้ตัวผู้ตัวนี้ครับ พอดีวันนี้มันแปลกๆอาการมันแปลกๆครับปลาตัวนี้ครับ อยู่ดีก็เขียวขึ้นมาทันทีครับ เขียวตลอดเวลาครับ แล้วก็ไม่เคยผสมนะครับ ตัวนี้ก็ตัวผู้ตัวนี้ก็ไม่เคยผสมนะครับ ขุนไว้อย่างเดียว ไม่เคยผสม อันนี้ก็เอาขึ้นมาใหม่ครับ เพิ่งเอาขึ้นมา ได้อาทิตย์หนึ่งครับ หางก็ยังกางไม่ค่อยเต็มที่ครับเลยไม่ใช้ครับ แต่ว่าตัวนี้เอาขึ้นมานานแล้วครับ ชุดนี้ เหลือไม่กี่ตัวครับ เพราะว่า พี่ชายมาเอาไปแล้วครับ นะครับ ก็เลยเหลือแค่ไม่กี่ตัวครับ ว่าจะเอาตัวนี้ทำครับ ใช้ตัวเมียในตู้นี้ครับ เพราะว่ามันคนละข้อกันครับ แต่อีกชุดหนึ่งผมจะใช้ตัวเมียในตู้นี้ครับ นะฮะ ตัวเมียปลากัดป่านะครับ ผมใช้ในตู้นี้ครับ เพราะว่ามันเป็นชุดเดียวกันครับ ก็จะดูว่า มันจะแตกต่างกันยังไงครับ แต่ว่า ผมได้อีกบ่อหนึ่งมาผสมกับตู้นี้ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ตัวเมียครับ ค่อยค่อยสายครับ ตัวนี้ก็จะเอาสายเดียวกัน แล้วก็ คนละสายเหมือนเดิมนะครับ ดูว่า ไอ้ตัวนี้เป็นปลาเขียวครับ ตัวเมียพวกนี้เป็นปลาเขียว แต่พวกนี้จะติดสีนาคมาครับ ติดนาคมานิดหน่อยตัวเมียนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ ตอนนี้เราได้ทำการตักตัวผู้แล้วปล่อยลงไปแล้วนะครับ ที่ผมไม่เทียบไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของปลาครับ พอดีปลาผมชุดนี้ผมเลี้ยง ไว้เป็นเดือนแล้วนะครับ ขุนไว้เป็นเดือนแล้วนะครับ ผมเลยไม่เทียบครับ อ่าแล้วก็อัตราการทำปลากัดป่าแล้วที่ผมไม่เทียบเพราะว่า ปลากัดป่าเป็นปลาที่ตัวเล็กครับ พอดีถ้าเกิดเทียบเห็นหน้าตัวเมียบ่อยๆบางทีเขาอาจจะ ไม่พองครับ ไม่พองไม่ ไล่ตัวเมียนะครับ มันจะชินกับตัวเมียนะครับ ผมก็เลยไม่เทียบครับ นะครับ ผมก็เลยไม่เทียบครับ ผมเลยปล่อยลงไปเลยนะครับ ปล่อยลงไปเลย แล้วก็จะมาปล่อยตัวเมียอีกทีหนึ่งตอนหกโมงเย็นนะครับ หลังห้าโมงครับ ผมจะมาปล่อยครับ อีกตัวหนึ่งจะใช้ตัวผู้ตัว ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเอาตัวผู้ตัวนี้ที่ออกเขียวนะครับ ใช้ตัวนี้เลยนะครับ เรามาตักกันเลยครับ ตัวผู้ตัวนี้ตัวนี้นะครับ ผมเคยผสมไปแล้วนะครับ ครั้งหนึ่งครับ ไม่ติดนะครับ ครั้งที่แล้ว ครั้งนี้แก้มือครับ ปล่อยลงไปแล้วครับ ก็ไม่ต้องไปกวนมันมากครับเพราะพอดีก็ปล่อยลงไปทิ้งไว้เลยครับ ก็ มาดู เรื่อยๆครับ แต่ว่าปลากัดป่าส่วนมากจะไม่ค่อยกินลูกครับ ที่ผมสังเกตมาครับ ถ้าเกิดเราไม่มีอะไรไปกวนทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมียเขาก็จะไม่กินลูกครับ ผมก็เลยทำปลากัดป่าไว้เยอะๆครับ ช่วงนี้ครับ นะครับ นี่ก็หกโมงกว่านะครับ พอดี ได้มาปล่อยปลากัดตัวเมียลงไปนะครับเดี๋ยวดูอาการของตัวผู้กันว่าเป็นยังไงนะครับ นะฮะ ได้ปล่อยลงไปแล้วครับ ไม่รู้ว่าตัวผู้เห็นหรือยังครับ มาดูบ่ออันนี้กันบ้างครับ เพิ่งปล่อยไปเมื่อกี้นะครับ นะครับปลาครับ ดูนะครับ แล้วมาดูวันวันพรุ่งนี้อีกทีนึงครับว่าจะก่อวอร์ดไหมครับ ดี วันนี้ก็ต่อจากเมื่อวานนะครับ นี่ก็คอกนี้ยังไม่ก่อวอร์ดนะครับคอกที่ตัวผู้สีเข้มครับ อันนี้ ตัวผู้ตัวแรกที่ว่าสีไม่ค่อยเข้มที่ว่าเคยผสมมาแล้วครั้งหนึ่ง วันนี้ก่อวอร์ดแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันในคลิปคลิปต่อๆไปเลยนะครับ ว่าคอกปลาสอง ชุดนี้จะเป็นยังไงครับ